ท่า From Philippines Hi Malaysia Hi สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดี เป็นพี่ใหญ่ที่เป็นน้องน้อย ไม่จริงๆแล้วเราก็เป็นพี่ใหญ่อยู่ เราไม่ได้เป็นเด็กนะถูกด้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยว first album มินิอัลบั้มจะออกมาไม่นานเกินใจรอแน่นอนโอ้ยวุ่นวายตัวจริงนู่นนี่นั่นเนอะขอบคุณของขวัญค่ะ I love you <laughs> เจ้าบ้าน Xin chào xin chào อ่ะเฮ้ยตื่นเต้นนะตื่นเต้นนะตื่นเต้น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 ไหนเฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปส่งคำเชิญหาใคร อย่ากดรับนะ อย่ากดรับ กดผิด กดผิด ไม่ได้ไลฟ์นาน กดผิด กดผิดนะคะ เมื่อกี้หลงกดส่งคำเชิญไปหาใคร ข้าพเจ้าประธานขออภัย กดผิดจริงๆ ไม่ได้ไลฟ์นานแล้วจะเลื่อนอ่านคอมเมนต์น่ะ ไปกดเชิญเขาเฉยเลย เออโหวตเป็นมือแล้วขอบคุณนะคะ พี่ไผ่บอกภาษานครพนมหน่อยจ้า ไม่อยากจะบอกเลยค่ะว่าที่บ้านหนูพูดภาษาแบบนี้แหละ แล้วก็ภาษาเวียดนาม จิหลิวอุ้ยพี่เฮ้ย เราจำชื่อ account แฟนคลับได้ ดังนั้นถ้าเกิดมีไลฟ์ครั้งต่อไปนะคะ ทุกคนก็เข้ามากันได้ โอเคไหมนะ <laughs> เหมือนหนุ่มมาก เพิ่งเคยทำไลฟ์ Pailiu อ๋อ เออ อยากเข้ามาทุกวันเลย จิหลิว แหนบหลำ เออ เจอตัวจริงที่เซ็นทรัลลาดพร้าว จริงเหรอ Do you speak Japanese? こんにちは。 <laughs> ありがとう。เฮ้ย ของขวัญขอบคุณค่ะ หัดไลฟ์ครั้งแรก เออ เป็น feeling เหมือนเราหัดไลฟ์ครั้งแรกเลยอะทุกคน เป็น feeling แบบนั้นเลยอะเป็น feel เหมือนแบบเพิ่งเคยได้ไลฟ์ครั้งแรกอย่างเงี้ย <laughs> มันเป็น feeling แบบเขินอย่างนั้นเลยอะเฮ้ย เดี๋ยวไหนๆก็ไหนๆเนี่ยหนูอวดน้องหน่อย ช่วงนี้หนูกำลังบ้าคลั่งฮิโรโนะทำไมน้องน่ารักขนาดนี้ก็ไม่รู้ ดูดิหน้าขี้อ้อนงวงเงียมากเลยอะจีหลิชิงชิงชิงกับเออเนี้ยอ๋อจะกลับบ้านไหมนครพนมเหรอคะเออคิดว่าถ้าเกิดกลับนครยังไม่แน่ใจเลยค่ะ ยังไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่าที่แน่ๆคือ 30 นี้ มีงานแฟนมิทติ้งครั้งแรกของ jiniice อยากให้ทุกคนมากันเยอะๆนะทุกคน เพราะว่ามันคือครั้งแรกอะทุกคน get ไหมครั้งแรกมันจะต้องแบบ แล้วพวกเราทุกคนแบบพากันทุ่มเทกับงานแฟนมีตครั้งนี้มากๆ พากันซ้อมหนักมากๆ พากันแบบทำทุกอย่างเพื่อให้โชว์ของเราออกมาดีที่สุดอย่างเงี้ย ดังนั้นมาให้กำลังใจ อุ้ยสติกเกอร์น่ารักอ่ะ ขอบคุณนะคะ มาให้กำลังใจพวกเรา jiniice กันเยอะๆนะคะ เข้าใจไหม เข้าใจนะคะ เออ I am Japanese fan. <gasps> Oh, really? Hi. โอ้มีแฟนคลับญี่ปุ่นด้วยเหรอ มีแฟนคลับญี่ปุ่นด้วยเหรอ ตื่นเต้น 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 ตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย <laughs> 15 นาทีสุดท้ายทำไมมันเร็วขนาดนี้ทำไมมันเร็วขนาดนี้ยังไม่อยากไป วันนี้ทุกคนทานข้าวอะไรกันมา <laughs> เราอยู่ในจุดที่เราถามทุกคนว่าทุกคนกินข้าวอะไรแล้วอะ <laughs> มันเขิน I'm Myanmar fan. Hi. อ๋อ I will say in English. วันที่ 30 June นะคะ June 30 นะคะ Genies have first fan meet in Thailand in หลายๆๆ <laughs> ทุกคนมันแบบหลายๆหลายๆมันคือภาษาจีนอย่างเงี้ยมัน mix กันไปหมดมั่วซั่วไปหมดแล้วอะสมอง เออแต่มีอย่างหนึ่งที่หนูอยากจะเล่าก็คือ วันนี้ อุ้ยไม่ใช่วันนี้สิ การที่อยู่กันหลายภาษาใช่ไหม มันก็จะมีแบบว่า ด้วยความที่มันหลายภาษา เราก็จะมีการ mix ผสมหลายภาษาในหนึ่งประโยคของพวกเราที่คุยกันมากๆ และที่ฮาที่สุดก็คือ คนจีนกับคนญี่ปุ่นคุยกันด้วยภาษาเกาหลี มันแบบ มันค่อนข้างที่จะ Amazing <laughs> มันค่อนข้างที่จะ Amazing Love you สวัสดีค่ะ Bạn nói tiếng Việt อ๋อ Nói tiếng Việt อ๋อ Biết tiếng Thái อ๋อ you don't know Thailand ใช่ไหม Thai language ใช่ไหม เออ Amazing <laughs> เออ What the concept for the title song? Cannot say anything, cannot spoil นะคะ ทุกคน cannot spoil, but waiting for us นะคะ our first mini album waiting นะ โอเคพออยู่ฝึกภาษาอะไรอยู่ อ๋อ จริงๆ ตอนนี้ฝึกเป็นภาษาจีนกับภาษาไทยค่ะสมุดโน้ตอยู่ไหน ไม่ได้อยู่ที่นี่อยู่นี่ ตอนนี้กำลังจะพยายามที่จะฝึกเขียนพินอินไปด้วย เพราะว่าเวลาเขียนภาษา นี่เต็มเลย เพราะว่าเวลาเขียนภาษาจีนในโทรศัพท์ใช่ไหม มันจะต้องเป็นพินอินเนาะในการเขียน Đang đi Việt Nam official fan. Yêu chị nhau Ô xin cảm ơn. ฝึกไทย <laughs> หนู พูดว่าฝึกภาษาไทยเหรอ ข้าพเจ้าพูดว่าฝึกภาษาไทยเหรอ <laughs> ก็บอกแล้วว่ามันตื่นเต้นนะมันทำอะไรไม่ถูกอ่ะ ทุกคนนอยอ่ะ พี่ไผ่ไม่เห็นเมนต์พี่เพิ่งมาเห็นตอนหนูนอยอ่ะ คือจริงๆมันไม่สามารถอ่านเมนทันได้อยู่แล้วนะ <gasps> พี่ตาลีขอบคุณนะคะ โอเค น้องสงบนิ่งละ โอ้ยขอบคุณ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะเฮ้ยเรา ฟาร์มปลาวาฬเราไม่ได้ฟาร์มปลาวาฬมานานมากเลยอ่ะ Oh my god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  เดี๋ยวรีวิวน้องๆในวง คิดว่าถ้าเกิดรีวิวน้องๆในวง เดี๋ยวขอเป็น ในแฟนมีตดีไหม <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวต้องไปคุยนั่นแหละช่างมัน ไปฝึกภาษาไทย <laughs> Miss you นะคะ miss you miss you ทุกคนเหมือนกันนะคะ พี่ไผ่อย่าโดดน้ำเออ เราไม่โดดเพราะตอนนี้เรานั่งพื้น ถ้าเราโดดเราก็ไม่รู้จะโดดลงไปที่พื้นอีกรอบทำไม อินโดนีเซีย บาหลีไฮ แล้วก็ทุกคน อีลินกับ Pailiu เหมือนฝาแฝดกัน อ๋อใช่ทุกคน ทุกคนพูดไปหมดเป็นเสียงเดียวกันว่าหนูกับอีลินคือเหมือนฝาแฝดกันอะ Me and อีลิน is look like twin อะใช่ไหม อ๋อหนูก็รู้สึกว่าบางทีหนูดูอีลินในคลิปสมมติบางทีหนูเลื่อน TikTok ผ่านมาใช่ไหม แล้วหนูเจอคลิปอีลินที่เขาถ่ายแบบไกลๆ หนูยังแบบเฮ้ยหนูเหรอ แต่หนูไม่ได้ใส่ชุดนี้นะอย่างเงี้ย เราเห็นรูป คือเอาจริงๆหนูเป็นคนค่อนข้างที่จะพยายามจำแฟนคลับ ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะพยายามจำได้ เท่าที่จะเซลล์สมองหนูมันจะจำได้นะ เราพยายามมากๆ แล้วเราจะหามากๆ เวลาที่เราเห็นหน้าแฟนคลับของเราอะเห็นแบบเอ้ยไอ้ต้าแฟนคลับคนนี้ไอ้ต้าแฟนคลับคนนู้นที่เฮ้ยก่อนหน้านี้เขามาหาเราตลอดเลย แต่เราไปเลื่อนผ่านเจอคลิปคนอื่นเนี่ยเฮ้ยนั่นเป็นแฟนคลับหนูยืนอยู่ตรงนั้นอย่างเงี้ย มันฮามากเลยอะ เฮ้ย นี่แหละนะ จะงอนก็ไม่ได้ ไม่เป็นไรอย่าลืมเราก็พอ โอเค <laughs> ตำรวจลง ทุกคนค่ะเลย <gasps> พี่จี๊ด อ๋อ ทุกคน อยากจะบอกว่า ดาด้ากลับมารันวงการแล้วนะ <laughs> พี่จี๊ดขอบคุณสำหรับประวันนะคะ เฮ้ย I love เล็บตัวเองมันดูแบบ แบบ ฮะอาจจะเดี๋ยวเขาเรียกว่าอะไร แรงแจงอะมันแบบโอ๊ะ หน้าหมันไส้ <coughs> มีใครคิดถึงดาด้าหรือเปล่า <laughs> วันนั้นที่ไปงานผับจีก็เอาร่างดาด้าไป เห็นไหมทรงผม มันเหมือนทรงผมที่หนูเป็นดาด้ามาก่อนเลย ทุกคน หนูตั้งใจเอาทรงนั้นเพื่อให้เหมือนดาด้า ตอนนี้ดาด้ากลับมารันวงการแล้วหนูอะไรอะ มันหนูเข้าไปดูแล้วหนูกลับเจอเขาเรียกว่าอะไรนะ เขาทำเป็นแบบมีหมีแพนด้าด้วยอะโคตรน่ารักเลย น่ารักมาก ต่ำเจือ เจือ เจือ อุ้ยพอลอ เนี่ยเห็นไหมบอกแล้วจำแฟนคลับได้ เออเล็บตาลุงตาลุงตังเฮ้ยลุงตาลุงตุง เล็บลุงตาลุงตุง โอเค เล็บลุงเล็บแบบนั้นช่างมัน <laughs> ช่างมัน อ่านบ่ออก เจือต่ำยะ จิเจือต่ำนะ จิเดอร์ตี้นะ ตอนเนี้ย สามท่าแคปไม่ทัน โอ้ยทุกคน โอ้ยขอบคุณของขวัญนะคะ ขอบคุณทุกคนที่บางคนอาจจะเพิ่งมาเคยให้ของขวัญครั้งแรกด้วย แล้วก็บางคนอาจจะขึ้น คือแบบเพิ่งมาเคยดู เพิ่งเคยมาดูไลฟ์สดครั้งแรก ดังนั้น ไว้เจอกันรอบหน้า ถ้าเกิดหนูได้มาไลฟ์นะทุกคน โอเคไหม กด subscribe ใช่ไหม ไม่ใช่ กด follow ก็พอ กด follow ไว้นะคะ แล้วก็อย่าลืมเปิดการแจ้งเตือนนะทุกคน เพราะช่วงนี้เราจะต้องกลับมารันวงการ TikTok ดาว TikTok แล้ว เนื่องจากห่างหายไปนาน <laughs> แล้วก็ดาด้า ใช่ ทุกคนได้ยินเสียงรถขับไหม บึ้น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  ปะปีปอม ปะปีปอม เอาน้องๆมาไลฟ์ด้วยนะ ได้ค่ะทุกคน ไว้เดี๋ยวรอบหน้าจะพาน้องๆมาไลฟ์ด้วยนะ เอามาสักคนอะไรเงี้ย ก็สลับสลับสลับกันไป โอเคไหม โอเคนะ โอเค โอเคไหม เออ 7 นาที ใช่ เราจะใช้7 นาที 700,000แล้วเหรอ เฮ้ย ก่อนไป1 ล้าน ไม่เอาหรอก ทรมานทุกคน ไม่เอา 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 ทุกคนกดจนเมื่อย กดอะไรเป็นล้านครั้ง เมื่อก่อนทำกันได้ไง ฮึ ตั้งหลายล้าน ใช่ไหม เฮ้อ คิดถึงการไลฟ์ของหนูอะดิ คัพเค้กยังมีไม่ใช่หรอ เพิ่งไปมา ทำไมจะไม่มี เพิ่งไปมาเอง ไม่อยากพูด <laughs> แต่ชื่อใหม่ละ ไม่ได้ชื่อเดิมละ หาให้เจอแล้วกันว่าชื่ออะไร มาฮอกิตะ Speak more English อู้ I will live until 8:30 นะ and then maybe see you next time. I will live more with my friend. Okay. ใครรู้ชื่อจริง <laughs> กินข้าวแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ โอ้ยขอบคุณนะยูนะขอบคุณคุณพันนะคะ ขอบคุณสำหรับของขวัญทุกคนนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะทุกคน มาหากันเยอะๆได้ไหม 30 มิถุนายนได้ไหมคะ มาหากันเยอะๆนะ เอาให้ลงละครเต็มเลยได้ไหม ได้ไหม ถ้าคิดถึงกันก็มาหากัน โอเค เพราะพวกหนู Genies ทุกคน ทุ่มเทกับมันมากๆ แล้วก็มีเซอร์ไพรส์ที่ ต้องมาดูที่หน้างานอะจริงๆ แล้วมัน คือมันพูดอะไรไม่ได้ทุกคน get ไหมเราไม่สามารถ spoil อะไรได้ แต่ว่าทุกคนต้องมาเห็นกับตาเนื้อเขาเรียกอย่างนี้ต้องเรียกอย่างนี้ ต้องมาเห็นกับตาเนื้อ My Genies first fan meet นะคะ Interfan you can come to Thailand นะคะ 30 June โอเค แล้วก็ถ้าเกิดอยากเห็นแบบ เต็มตา <laughs> ถ้าเกิดอยากเห็นแบบเต็มตา ทุกคนต้องมา ที่หน้างานเท่านั้น จริงๆ พูดจากใจ จากใจเลยจริงๆ โอ้ยขอบคุณของขวัญนะคะ ขอบคุณจดหมายรักแอบบอกรักเราปะเนี่ย <laughs> แอบบอกรักเราปะเนี่ย ก็ต้องกดบัตรให้ทัน โอเคไหม กดบัตรให้ทัน Can't wait for Genie to have fan meet also here in the Philippines. Oh, I hope so. So if you want Genies to can have fan meet, so please support Genies. โหอุตส่าห์บอกว่าไม่ต้องกด1 ล้านใจ มันเมื่อยมือ ขอบคุณนะคะ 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 Congratulations นี่คือไลฟ์ครั้งแรกหลังจากที่ไม่ได้ไลฟ์นานแล้ว TikTok ก็น่าจะปิดการมองเห็นไปด้วยแต่ว่ายังพากันมากดใจ1 ล้านใจนะคะ แล้วก็คนดูเยอะด้วย happy มีกำลังใจมาไปอ้อนพี่ๆทีมงานมารอบหน้าละ โอเคไหมถ้าทุกคน รอบหน้ามาดูไลฟ์หนูอีก หนูจะไปขอพี่ๆทีมงานมาไลฟ์อีก โอเคไหม ให้แบบ เฮ้ย มีแฟนคลับตั้งเยอะ รอดูไลฟ์เขาคิดถึงหนูอย่างเงี้ย โอเค <laughs> แนะนำตัวแบบ Genies เหรอ อ๋อ Genies Dream a Journey We are Genies ห้องเงียบจังใช่ค่ะ ว่าเราอยู่ แบบห้องเงียบเหงานะคะ ดีๆทำถึงใช่ไหมมันทำถึงนะ แล้วก็วันนี้ ข้าพเจ้าจะสลายตัวไปเป็นดาดา ค่ะ Hi bye มีจะเซอร์ไพรส์ <gasps> มีจะมาหาเหรอ มีจะมาหาที่งานใช่ไหม Speak English please นะคะ มาฮกิตา from Philippines โอ้ โอ้ have a lot of Philippine fan, right? <gasps> Please support me and Genie so I can, if I have event in Philippines, I can go to Philippines นะ Please support Genie. เสียงขำกี่บาทค่ะ ไม่คุยด้วยค่ะ <laughs> ไม่บอกหรอกค่ะ ว่าเสียงขำกี่บาทค่ะ Mabuhay Hi Nhờ bạn nhờ โอ้ nhờ นะ nhờ nhờ เยี่ยม Can't wait to listen to your debut song Waiting for us นะคะ โอเคบอ Chị đẹp quá cảm ơn nhá. Welcome to China. Ooh, see you see you 2 minutes 2 นาทีสุดท้ายนะคะทุกคน อู้ล้านสองใจ <gasps> I hope Janice can do อะไรอะ a fan meet in Brazil someday. I สาธุ <laughs> So please support Janice, okay? พี่ไผ่อยู่ประเทศอะไรคะ ตอนนี้เหรอคะ ตอนนี้อยู่ไต้แลนด์ Hey peace มีใครอยากแคปหน้าจอไหมก่อนไป เดี๋ยวทุกคนค่ะ เดี๋ยวใกล้ไปแล้วนะคะ ไว้เดี๋ยวรอบหน้ามาไลฟ์ใหม่นะคะ ทุกคน ไว้เจอกันใหม่รอบหน้านะ โอเคไหม จะพยายามหาเวลามาไลฟ์แล้วก็ได้คุยกับทุกคนให้ได้มากที่สุดนะ โอเค โอเคไหม จะได้ไม่หายไปจากกันอีก เออ จะได้ไม่ต้องคิดถึงกันนาน ถ้าคิดถึงกันก็มาหาที่หน้างาน โอเค อย่าลืมนะ แฟนมีตอะ พวกหนูตั้งใจกันมากๆเลยนะ อยากให้ทุกคนมาหาจริงๆ แล้วก็พวกเราทุ่มเทกันมากๆ ฉะนั้นอย่าลืมมาหาที่หน้างาน 16 กดบัตรนะคะทุกคน กดให้ทันด้วยนะ <laughs> โอเค บ๊ายบายนะ แคปเจอ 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 เดี๋ยวไปแล้วนะ แคปเจอ พอยัง ได้ยัง ถึงเวลาละมั้ง เฮ้ย แต่ว่าในนี้มันอีก 3 นาทีนะ ในเวลาที่หนูขึ้นไลฟ์อะ มันเหลืออีก 3 นาที <laughs> เนี่ยมันเพิ่งขึ้นว่าหนูไลฟ์ไป 28 นาทีแสดงว่า สองทุ่มครึ่งก็จริง แต่ว่าสองทุ่มครึ่งอะ หนูยังไม่ได้ขึ้นตอนสองทุ่มตรงอะหนู delay มา 3 นาที อีกแป๊บนึง <laughs> อีกแป๊บนึง 30 นาทีมันผ่านไปไวมากเลยอะ30 นาทีมันผ่านไปไวมากๆ ผ่านไปไวเกินไป เนี่ย เราทำถึงเราทำถูกต้อง2 นาทีสุดท้าย โอเค ทุกคนอาจจะต้องไปจริงๆแล้ว ไว้เจอกันรอบหน้านะคะทุกคนค่ะ บ๊ายบายนะคะ เจอกันรอบหน้านะ My fan club, I love you guys นะ See you next time. I will like more next time นะคะ โอเค อืมไปแม่ไปแม่ อย่าลืมพักผ่อน อย่าลืมนอนวันละ 10 แก้ว กินข้าววันละ 20 รอบ อย่าลืมเวลาออกจากบ้านก็อย่าลืมเอาถังขยะใส่ของเข้าไปแล้วก็ถือออกไปใช้ แล้วก็ อย่าลืมดื่มน้ำด้วยน้ำสำคัญมากๆนะคะทุกคน ทุกคนห้ามลืมดื่มน้ำเด็ดขาดเลย อยากให้ทุกคนดื่มน้ำวันละ เขาเรียกว่าอะไรอะวันละ10กะละมัง โอเค แล้วก็ที่สำคัญคืออย่าลืมดูแลตัวเอง ไม่ต้องมาดูแลหนูมากก็ได้ ไม่ต้องดูแลคนอื่นมากก็ได้ อย่าลืมดูแลตัวเอง เพราะว่า เขาเรียกว่าอะไรอะเพราะว่า Pailiu สำคัญเหมือนกัน ไม่มีสาระเลย <laughs> บ๊ายบายค่ะ ไปแล้วนะคะทุกคนคิดถึงนะ